เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Moonlight Blade นะครับ เกม MMORPG ระดับพรีเมียมใหม่ล่าสุดจาก Garena นะครับ เปิดให้ทดสอบแล้วในเวอร์ชั่นของ closed beta หรือว่าทดสอบเซิร์ฟนะครับ รูปแบบภาษาไทยด้วยนะครับณตอนนี้เลยนะเนี่ยครับเห็นไหมก็จะเห็นว่าเป็นภาษาไทยเป็นอะไรหมดเลยนะครับผมกดล็อกอินเข้าไปเลยแล้วกันปึ๊บโดยอันนี้เนี่ยจะเปิดให้ทดสอบนะครับตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 26 มิถุนายนนะครับย้ำว่าเป็นภาษาไทยนะครับมีแจกของด้วย อย่างพวก costume นะครับถาวรถ้าเราทำภารกิจเล่นถึงเวล 40 นะครับในช่วง closed beta นี้นะครับรายละเอียดเนี่ยก็สามารถไปดูในเพจได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็พวกเครื่องประดับต่างๆนะครับเราจะได้จากพวกแบบภารกิจเชิญเพื่อนนะครับที่เราทำนั่นแหละในรอบก่อนเปิด closed beta นะครับอย่างที่3นะครับก็จะเป็นพวกของที่แจกให้ทุกคนเข้าร่วมนะครับ closed beta โดยใช้ล็อกอินผ่าน Garena ID เท่านั้นนะครับเนี่ยหรือจะเข้ามาที่ไอลงทะเบียนล่วงหน้าก็ได้นะครับและเราทำให้หมดทุกอันนะครับเห็นไหมเนี่ยลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์เชิญเพื่อนนู่นนี่นั่นนะครับมีแจก iPad iPhone ต่างๆนะของผู้เล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยเชิญเพื่อนต่างๆกรอกโค้ดนะครับประมาณนี้ก็แนะนำให้ทำให้หมดนะครับเขาแจกหนักแจกเต็มจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับห้ามพลาดนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเพราะกิจกรรมเขาเยอะจริงนะครับแจกแบบไม่กลัวเลยนะครับใจป้ำมากส่วนวิธีการเข้าเล่นเนี่ยสำหรับคนยังไม่รู้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยได้สิทธิ์แต่ไม่รู้ว่าเมลอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่ายังไงนะครับไม่ยอมเข้าไปเล่นนะครับก็จะพลาดพวกของที่จะได้ตอนพวก OBT หรือว่า Open Beta ไปนะครับตอนเกมเปิดจริงนะแนะนำให้ทำให้หมดทุกกิจกรรมบนเว็บเลยนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับส่วนวิธีเข้าเล่นใน closed beta นะครับหลักๆเนี่ยเขาจะมีการแจ้งมาที่อีเมลนะครับให้เราลองไปเข้าไปที่อีเมลก่อนส่วนสำหรับใครที่เข้าไปแล้วไม่เจอนะครับแนะนำให้ลองพิมพ์ค้นหาในอีเมลเป็นชื่อเกม Moonlight ก่อนนะครับบางทีมันแอบเป็นพวกไฟล์ขยะไฟล์สแปมอยู่นะครับส่วนถ้าใครเจอลิงก์แล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นระบบ iOS นะจะติดตั้งง่ายๆนะครับเขามีวิธีบอกหมดนะครับให้เราทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน TestFlight นะครับจากลิงก์ที่ได้ในเมลนะครับพอโหลดเสร็จเนี่ยให้กลับมากดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดเกม Moonlight นะครับเวอร์ชั่นสำหรับทดสอบผ่านแอปพลิเคชัน TestFlight นะครับที่เราเพิ่งติดตั้งไปเมื่อกี้พอโหลดเกมเสร็จนะครับก็เข้าเล่นได้ปกติเลยให้ล็อกอินโดยใช้ ID Garena เท่านั้นนะครับที่ลงทะเบียนล่วงหน้าบนเว็บไซต์นะครับไอ้ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยมันสามารถใช้ได้เพียง 1 ครั้งต่อ 1 user 1 ID เท่านั้นนะครับอย่าส่งต่อให้ใครนะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะอดได้เข้าเล่นในช่วง closed beta ไปเลยนะครับส่วนระบบ Android นะครับวิธีการเข้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับง่ายกว่าด้วยอันนี้เนี่ยให้เข้าไปดูนะครับจะได้รับลิงก์โหลด closed beta มาเหมือนกันนะครับผ่านทางอีเมลที่เรากรอกแบบฟอร์มเอาไว้นะครับถ้าเกิดโหลดไม่ได้เนี่ยให้ลองเปลี่ยนเมลเป็นเมลที่ใช้ตอนกรอกลงทะเบียนนะครับแล้วค่อยคลิกเข้าลิงก์ไป แล้วก็กดลิงก์นะครับเพื่อไปยัง tester program แล้วกดอีกครั้งนะครับเพื่อเป็น tester เหมือนเพื่อยืนยันนั่นแหละจากนั้นไปที่หน้าดาวน์โหลดเกม Moonlight แล้วก็โหลดได้ปกติเข้าเล่นเกมเลยนะครับก็เหมือนเดิมครับใช้ล็อกอินผ่าน Garena ID เท่านั้นในการเล่นนะครับสำคัญเน้นย้ำเลยนะต้องเป็น ID Garena เท่านั้นนะครับแล้วก็ใครนะครับที่เข้าเล่นในช่วง closed beta เนี่ยให้ใช้รหัสนั้นน่ะในการล็อกอินในช่วง Open Beta ด้วยนะครับมันจะได้รับของรางวัลที่ได้จากการเข้าร่วมในการทดสอบเซิร์ฟนะครับนี่มาที่ตัวเกมบ้างดีกว่าหลักๆก็จะมีทั้งหมดอยู่ 6 อาชีพนะครับผมจะไปแบบอย่างไวหน่อยละกันอันนี้เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆก่อนในคลิปแรกนะครับเดี๋ยวในส่วนของอาชีพเนี่ยอาชีพไหนน่าเล่นจุดเด่นจุดด้อยแต่ละอาชีพเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นแยก EP หน้าละกันนะครับแบบเจาะลึกเลยนะครับใครอยากให้ผมทำเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเยอะๆนะครับแบบละเอียดเลยนะอันนี้ก็จะแบบคร่าวๆแล้วกันใครเน้นพวก skill combo damage หนักๆนะครับก็เล่นกระบี่นะครับใครชอบสาย support นะครับก็เล่นล่มกับคุย มี heal มีนู่นมีนี่สำคัญกับปาร์ตี้มากๆใครเน้นแท้งอึดถึกทนเล่นง่ายนะครับก็เน้นเล่นทวนไปนะครับส่วนใครที่เล่นยากหน่อยนะครับความยากเล่นยากหน่อยชอบการฝึกฝนฝีมือความชำนาญนะครับ damage แรงหนักจัดจ้านโจมตีระยะไกลนะครับก็เล่นเป็นพัดก็ได้หรือประมาณนี้ผมเลือกคุยแล้วกันแล้วก็เขาจะไม่ล็อกเพศนะครับมีชายหญิงแล้วก็เพศโลลินะครับนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยผมเลือกเพศหญิงแล้วกันคุยนะครับมาแต่งหน้าไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าอันนี้ก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะเป็น preset ที่เขาตั้งไว้ให้นะครับความนิยมอันนี้ยังไม่มีแล้วก็ขวามือเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับนี่สามารถใส่ได้หมดเลยนะกองหน้ากากเป็นเจนนงเจนนี่ได้หมดเลยนะหูกวางก็มี อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับประมาณนี้ท่าทาง ฉากนะครับปึ๊บปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็จะมีในส่วนของที่เราสามารถปรับแต่งหน้าได้หมดเลยนะครับคิ้วตาจมูกปากความคมชัด ความย่นความสูงความต่ำนะครับจมูกเอาโด่งแค่ไหนปากสีอะไรแต่งหน้าดวงตานู่นนี่นั่นเขามีให้หมดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสุดยอดมากๆเลยนะฮะอันนี้เป็นตัวละครที่ผมได้ทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับโอ้ แม่นางนะครับ อย่างเท่อย่างสวยนะครับจ้าบมากนะครับผมกดเข้าสู่เกมเลยละกัน มาถึงเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกมุมกล้องก่อนเลยนะครับว่าเราจะเลือกแบบ 3D นะครับหมุนทั่วทิศอัตโนมัติได้อิสระเลยหรือว่าจะเลือกแค่ 2.5D อะไรอย่างนี้นะครับนี่โหภาพสวยจัดเลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เล่นในมือถือไม่ได้หรือว่าสเปคมือถือไม่แรงนะครับ เราสามารถใช้ Emulator Nox นะครับสามารถเอามาเล่นแทนได้นะครับแต่ว่าภาพอาจจะไม่สวยเท่ามือถือนะนี่ขนาดภาพไม่สวยนะครับดูเดี๋ยวทุกคนภาพยังขนาดนี้นะครับแล้วมือถือภาพจะสวยขนาดไหนนะครับนี่โอ้โหมาครับนี่เอาขุยตีเอาขุยตีเอาขุยตี <laughs> ม้วนหน้านิดนึงนี่โอ้โหไม่ใช่ม้วนหน้านะเป็นเหมือนห่อเหินเดินอากาศนะครับสไตล์พลังภายในจีนนะครับนี่ มาเดี๋ยวโอ้ยมันใช้ได้อยู่นะครับการใส่skill นะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปปรับ ภาพกราฟิกด้วยนะครับเข้ามาที่ตรงเมนูตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูป เป็นคล้ายๆเนตรวงแหวนตรงเนี้ยนะครับคลิกเข้ามาปุ๊บแล้วมาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็มาที่หน้าจออย่าลืมตรงเนี้ยตอนแรกมันจะมีเขียนว่าสลับเป็น HD นะครับแล้วก็กดสลับปุ๊บแล้วก็จะดาวน์โหลดนะครับประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับมันจะทำการอัปเดต patch ใหม่สักนิดนึงนะครับคุณภาพหน้าจออะไรพวกนี้นะครับจากตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบระดับต่ำใช่ไหมเราก็มาเลือกเป็นระดับสูงนะครับจะทำให้ภาพเนี่ยสวยขึ้นนะครับหรือว่าใครที่แบบสามารถปรับเป็น Full HD ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่แนะนำสูงดีกว่านะครับประมาณนี้ เนี่ยภาพมันก็จะสวยขึ้นเลยนะครับเห็นไหมแสงสีเสริงต่างๆนะโอ้โหดูดิครับนี่มันเกมมือถือจริงหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวลองทำ quest กันสักนิดนึงนะครับปึ๊บเนี่ยดูครับภาพมันสวยขึ้นเยอะเลยนะ
那个人姓唐，
มีมิติมากนะครับเรียกได้ว่า น่าจะเป็นสุดที่สุดใน 2022 นี้แล้วแหละผมว่านี่ขี่ม้าต่อเลยครับปึ๊บมาครับโอ้โหเท่จัดไปยังท่าเรือโอ้โหดูครับแม่นางขี่ม้าแล้วโอ้โหดูดิอย่างเท่ครับทุกคน <laughs> นี่ครับดูฉากแอคชั่นต่างๆนะครับการต่อสู้นะครับปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โหปึ้ง มาดิครับมาดิครับโอ้โห นี่โอ้โหกระโดดหลบหน่อย อันนี้ผมเลือกแบบเป็น 3D นะครับมุมมองแบบอิสระเลยนะครับก็เลยอาจจะเห็นว่าผมเนี่ย บังคับยากนิดนึง <laughs> เพราะเราคอยหมุนจอด้วยนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับนี่โอ้โหอันนี้หัวหน้านะวันนี้เจอแบบระดับหัวหน้าเลยนะก็ต้องดวลกันหน่อยแล้วแหละ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ครับ มาดิครับ รู้จักไหมมวยหยงชุนหนัง เดี๋ยวนี่ผมชอบท่าแดดหนีมากเลยนะมันเป็นเหมือนแบบ พวกหนังจีนพลังภายในของแท้เลยแหละดูนะเวลาแดดเนี่ยครับมันจะไม่ใช่การพุ่งหรือการกิ้งหลบนะครับแต่เป็นเหมือนการแบบ ลอยหนีดูดิ อย่างเท่นะครับ ต้องหวดครับต้องหวดเอาดิโอเคครับเคลียร์เรียบร้อย ภาพสวยจัดเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเสพเนื้อเรื่องนะครับโอ้โหน่าจะฟินสุดๆเลยนะครับภาพ นี่โอ้โหได้ขี่เรือไปไหนเนี่ยโอ้โหยืนเป่าคุยชิวจัดครับทุกคนดู เตงตุเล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 งตะตุเลงตุงเลงตุงเลง <laughs> เอาผมขอกดข้ามเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับยังมีอีกหลายระบบเลยนะที่ยังไม่ปลดนะครับก็เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก่อนละกันเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะมารีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มให้ของแต่ละระบบในเกมนะครับรวมถึงพวกระบบ PVP ต่างๆต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันมากมียันระบบแบบ Battle Royale นะครับ40ปะทะ40ตีกันให้นัวเนียแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวต้อง ไปรอดูกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ